สำนักงานกพ.ได้จัดทำประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนเพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนและรักษาคุณงามความดีที่ข้าราชการต้องยึดถือในการปฏิบัติงานประกอบด้วย 7 ข้อ ดังนี้ 1. ยึดมั่นในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภูมิใจในชาติ รักษาผลประโยชน์ของชาติ ปฏิบัติตามหลักศาสนา เคารพในความแตกต่าง ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และเทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาตามกฎหมายและทำนองคลองธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้ ไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ มีจิตสำนึกที่ดี คำนึงถึงสังคม สิ่งแวดล้อม และเคารพสิทธิมนุษยชน 3. กล้าตัดสินใจและยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม กล้าคัดค้าน กล้าเปิดเผย กล้ารายงานการทำประพฤติมิชอบ 4. คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสียสละ มีจิตสาธารณะ แยกเรื่องส่วนตัวออกจากหน้าที่การงาน 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน ปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว ทันต่อเวลาและสถานการณ์ คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรของรัฐ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ทำงานเป็นทีม บริการประชาชนด้วยความเต็มใจและเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง 6. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ และไม่เลือกปฏิบัติโดยใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา เพศ อายุ สภาพร่างกาย สถานะทางเศรษฐกิจสังคม และต้องรักษาความเป็นกลางทางการเมือง 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดี ปฏิบัติตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ประชาชน มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช้อำนาจโดยปราศจากเหตุผล ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เคารพกฎหมายและมีวินัย